บอนกระดาษด่างขาว ความสวยที่เป็นอมตะ กราบสวัสดีครับผมวันนี้ผมน้องทอมแห่งช่อง 3T พี่น้องนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับ มา พบกับบอนกระดาษด่างขาวนะครับผม ดูเลยนะครับผมบอนกระดาษด่างขาวนะครับ ตัวนี้นะครับผมนี่ ลายสวยๆนะครับลายอย่างนี้นะครับ เป็นที่ต้องการนะครับสำหรับ บอนกระดาษด่างขาวสำหรับวันนี้เราจะมาดูนะครับการปลูกเลี้ยงบอนกระดาษด่างขาวให้เขา เจริญเติบโตดีนะครับ วัสดุที่เราใช้เพาะนะครับ ก็ จะเป็น ตัวนี้ครับมีวัสดุโปร่งๆทั้งหลายที่ใส่รวมกันนะครับ จะเป็นทั้ง เพอร์ไลท์นะครับมะพร้าวสับนะครับ ใบก้ามปูนะครับ ขอเป็นใบก้ามปูเก่าๆนะครับ ที่หมักแล้วนะครับผม แล้วก็จะเป็นพวกมีดินนิดหน่อย มี peat moss แล้วก็ vermiculite บ้างนะครับ นิดหน่อย อันนี้ก็ส่วนมากจะเป็นสูตรที่ใช้ในการปลูกเลี้ยง Alocasia นะครับ ก็หลักๆก็คือพวก โอกินาวาหูช้างด่างขาวด่างเหลือง พวกนี้ครับก็ใช้สูตรเดียวกันหมดเลยนะครับ สำหรับถ้าใช้สูตรนี้กับบอนกระดาษด่างขาวก็ถือว่าดีนะครับ เพราะว่าบอนกระดาษด่างขาวจะโตได้ดีมากนะครับ หลายๆท่านเลี้ยงในช่วงนี้อากาศเริ่มดีขึ้นนะครับ แต่บางพื้นที่ของประเทศไทยก็จะมีฝนตกชุกนะครับ ดังนั้น ถ้าหาก บอนกระดาษด่างขาวของท่านนะครับ ใบขาวจั๊วอย่างเงี้ยครับผมใบขาวจั๊วอย่างเงี้ยครับผม ถ้าเจอฝนตรงๆอาจจะทำให้เขาช้ำน้ำได้นะครับ ก็ ควรจะปลูกเลี้ยงในพื้นที่ที่เป็นโรงเรือนนะครับ แต่ถ้าลายประมาณนี้นะครับ ผมก็ ทนแดดทนฝนได้อยู่ประมาณนึงเลยนะครับผม นะครับผม ความ พิเศษของบอนกระดาษด่างขาวเนี่ยเขาก็จะไม่ได้เป็นลายอย่างเงี้ยตลอดไปนะครับ เดี๋ยวเขาจะเวียนลายครับ ก็จะกลับมาเป็นลายนี้บ้างนะครับ หรือ จะออกมาเขียวเยอะหน่อยแล้วขาวนิดหน่อยอย่างเงี้ยครับผมเขาจะเวียนลาย ไปเรื่อยๆนะครับ แต่ที่สำคัญคือต้องดูต้นแม่พันธุ์ครับ ถ้าต้นเรารู้แหล่งของแม่พันธุ์นะครับ ก็ มั่นใจได้ว่าเดี๋ยวเขาจะเวียนลายมาหาลายสวยเองนะครับ เขาจะ เปลี่ยนลายได้นะครับ ไม่ใช่รายรับรายจ่ายนะครับลาย <laughs> คือลวดลายบนใบนะครับผม แล้วก็บางทีถ้าไอตัวที่เป็นขาวๆเขาช้ำน้ำบ้างอะไรบ้างก็สำหรับต้นเล็กก็อย่าไปซีเรียสครับ เพราะว่าเดี๋ยว เขาจะสร้างหลอดใหม่ใบใหม่ขึ้นมาแทนนะครับ ผมก็อย่างเงี้ย อาจจะมี ริ้วรอยนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเขาก็สร้างใบใหม่เนี่ย หลอดใหม่ก็ลายนะครับ ผมเนี่ยด่างสังเกตนะครับเขาจะเป็น ขาวเขียวสลับกันนะครับ ผม เป็นลายแบบเหมือนวากิวนะครับ ผมตัวนี้ นะครับ เขาจะไม่ยอมให้ตัวเองขาวตายไปหรอกครับผมแต่ว่าถ้าบางต้นที่มันเป็นเผือกยาวก็ สุ่มเสี่ยงนะครับ แต่ถ้าอันไหนที่เป็นแค่ขาวเยอะนะครับ ส่วนมากก็จะเดี๋ยวก็บิดมาเป็นลายเขียวเยอะขึ้นอะไรเงี้ยครับ ก็ ทำให้ ต้นของเขาสามารถเจริญเติบโตต่อไปได้นะครับ แล้วก็ ส่วนตัวนะครับวิธีการเลือกบอนกระดาษด่างขาวครับผมชอบเลือกลายประมาณนี้ ส่วนตัวผมว่ามันสวยนะแล้วผมว่ามันทนด้วยเนี่ยลายประมาณนี้นะครับผม แต่ถ้าสวยกว่านั้นต้องนี่ต้นเดียวกันแหละครับ ลายนี้นะครับผมก็จะเป็น สามสีนะครับผมบางท่านจะเรียกเป็น3สีจะเป็นสีออกเทาๆแล้วก็เป็นสีขาวแล้วก็เป็นสีเขียวนะครับคือที่จริงมันก็เป็นสีเขียวกับสีขาวนะครับแต่มันเกิดการซ้อนทับของสีกันนะครับแล้วก็ เล่นเฉดนะครับผม ก็ทำให้เกิดเป็นสีที่ไม่เท่ากันนะครับผมสีที่ไม่เท่ากันก็เป็นความสวยงามอีกแบบหนึ่งแล้วบางคนถามว่าอย่างนี้ถ้าเลี้ยงเงี้ย มันจะเขียวไหมมันไม่เขียวแล้วครับเพราะว่า ดู แต่มันจะด่างมากด่างน้อยนะครับผมก็อันนี้แล้วแต่เขาอีกทีนึงครับผม หลอดใหม่มันก็มี จุดด่างติดมานะครับผมแต่ว่าด่างมากด่างน้อยมันห่อกันอยู่นะครับผม แต่ส่วนตัวถ้าใครตั้งแม่ผมก็แนะนำอย่างนี้ครับผม เขียวเยอะหน่อยแต่ว่าติดด่างทุกใบนะครับผมเขียวเยอะหน่อยแต่ติดด่างทุกใบเนี่ย ผมว่า เขาโตไวแข็งแรงทนทานนะครับผม แล้วก็ การให้ปุ๋ยบอนกระดาษด่างขาวเนี่ยครับก็ แล้วแต่ถนัดบางคนก็จะใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักนะครับเติมเข้าไปใน กระถางเลยนะครับหรือจะเป็นพวกปุ๋ยละลายช้าที่หลายๆท่านจะ คุ้นชินกับไอ้เม็ดเหลืองชื่อออสโมโคสนะครับผมอันนี้เป็นปุ๋ยละลายช้า3เดือนใส่ทีหนึ่งก็ได้นะครับผม หรือท่านใดมีความรู้เกี่ยวกับพวกปุ๋ยเกล็ดธาตุอาหารรองเสริมปุ๋ยละลายช้าปุ๋ย ให้ทางใบนะครับผมปุ๋ยให้ทางใบก็สามารถฉีดพ่นหรือว่าลดโคนต้นก็ได้นะครับ แต่วันนี้ จากที่ผมเคยได้ทำคลิปไปแล้วก็มีหลายๆท่านถามว่ามีบอนกระดาษด่างขาว มาแบ่งปันไหมก็วันนี้ขอ เปิดนะครับแบ่งปันบอนกระดาษด่างขาวแบบแพ็คคู่นะครับผมแพ็คคู่นะครับผม ตรงนี้ก็ผมจะมี number นะครับผม number 1นะครับผมเบอร์1นะครับ ผมจะขายเป็นแพ็คคู่นะครับผมจะมีแบ่งจำหน่ายแพ็คคู่นะครับ ใช้คำว่า 2 ต้น ราคารวมส่ง900 บาทนะครับผมนี่ไม้ไซส์นี้นะครับไม้ไซส์นี้นะครับผมนี่ ไม้ไซส์นี้นะครับผมลายอย่างนี้ไม้2ใบกับ1หลอดนะครับผมไม้2ใบกับ1หลอดอีกแป๊บเดียวก็กางหลอดใหม่แล้วครับผม นะครับหลอดใหม่เดี๋ยวก็กางนะครับแป๊บเดียว คู่ที่1นะครับคือนี้เบอร์1กับเบอร์1นะครับผมนี่ ต้นที่2นะครับ1ชุดจะมี2ต้นนะครับผมนี้ก็เป็นขาวเขียวนะครับผมขาวเขียวนะครับผม อย่าไปซีเรียสนะครับถ้ามันจะเอาเราไปเลี้ยงสักพักแล้วมันช้ำนี่ หลอดใหม่นะครับสังเกตนะครับหลอดใหม่ ด่างแล้วนะครับผม ถ้าเชื้อเขาด่างดียังไงเขาก็ด่างครับผม number one ผ่านไปเบอร์1ผ่านไปนะครับ เบอร์2นะครับผม อันนี้สังเกตด่างลงก้านชัดเจนนะครับผมเบอร์2นะครับผม สวยนะ ผมว่าตัวนี้สวยนะครับผมนี่ เบอร์2นะครับผมเบอร์2นี่สีอันนี้ก็เกิน half อีกนะครับแต่สีประมาณนี้สวยดีผมชอบนะครับผมนี่ ประมาณนี้นะครับผมสวยงาม ใครบอกว่าเอ้ยขาวเยอะไม่ไหวไม่ชอบก็เนี่ยเบอร์2จับคู่มากับต้นนี้เลยครับผม นี่ อันนี้ด่างทุกอันแต่ด่างไม่ขาวไม่ขาวโบ๊ะนะครับผมไม่ขาวโบ๊ะนะครับ นี่คือเบอร์2นะครับผมเบอร์2เดี๋ยวผมให้ดูเบอร์3ครับ เบอร์3ครับผม นี่นะครับเบอร์3หลอดใหม่ออกแล้วนะครับ แล้วก็ด่างนะครับด่างนะครับผมด่างนะครับผมด่างแล้วนี่ เขียวเยอะหน่อยตั้งแม่โตไวนะครับผม ก็ต้องมาคู่ กับไม้สวยๆเบอร์นี้ครับนี่ผมว่าตัวเนี้ยไม้ใบเบอร์เนี้ยสวย นี่นะครับสวย เบอร์3นะครับผมนี่2ใบ1หลอดนะครับ แล้วก็หลอดด่างชัดเจนนะครับหลอดด่างชัดเจนนะครับผม เบอร์3นี่เป็น2ใบ1หลอดทั้งคู่เลยนะครับผมแล้วก็มาเบอร์4เนาะ เบอร์4นะครับผมเบอร์4นี่ต้นใหญ่เลยครับ เป็นหัวคอกเลยนะครับผมเนี่ย รุ่นนี้หัวคอกเลยนะครับผม ด่างนะครับเนี่ยด่างสังเกตนะครับด่างนะครับ ชัดเจนนะครับ นี่ก็ด่างนะครับผมชัดเจนนะครับผม นี่ หลอดใหม่ก็ด่างนะครับ ส่วนนี้ครับสีที่ไม่เท่ากันนะครับเขาห่ออยู่นะครับเขาห่ออยู่นะครับผม ด่างนะครับผมท่านใดต้องการแบบไม้ติดเขียวเยอะด่างทุกใบติดเขียวเยอะนะครับ ก็ต้องเบอร์4นี่เลยครับผมโตไวครับทนแดดทนฝน นี่จับคู่กับตัวลายสวยๆเลยครับนี่ ไม้2ใบนะครับผมนี่ไม้2ใบเดี๋ยวหลอดใหม่รอก่อนนะครับผม นะครับ เบอร์4ต้นใหญ่นี่2ใบหลอดใหญ่ๆเลยนะครับ แล้วมาเบอร์5โอ้ยงามอ่ะอันเนี้ยงามจริง ลายนี้งามจริงครับเบอร์5งาม2ใบต่อเลยนะครับผมงาม2ใบต่อ ใบที่3สังเกตนะครับ เขียวขาวสลับกันมาแล้วครับอันนี้เปิดด่างเยอะครับตัวนี้ด่างเยอะด่างจัดเลยครับใบที่3หลอดที่3เนี่ย หลอดใหม่ของใบที่3เนี่ยด่างจัดนะครับสำหรับเบอร์5นะครับก็จับคู่มากับตัวนี้ครับผม นี่สายขาวใครชอบสาย half ก็ตัวนี้เลยครับผม นี่นะครับผมเบอร์5ครับเป็นแพ็คคู่นะครับคู่ละ900 บาทรวมส่งนะครับ900 บาทรวมส่งแล้วนะครับผม อันนี้เบอร์6ครับผม เบอร์6นะครับผม นี่สวยอะโง่ไม้สวยจัดเลยนะครับผม เบอร์6นะครับผม เบอร์6นะครับผม อันนี้มันใส่กล่องแพ็คไหวไหมเนี่ยครับเนี่ยโหไม้ใหญ่เกิน บอกราคาไปแล้วไม่รู้จะ หนักผมหรือเปล่าค่าส่งเนี่ยครับผมแต่ไม่เป็นไรครับตามนั้นเลยครับผมแบ่งกันนะครับช่วงนี้นะครับผม ตัวนี้ก็ คู่ของเบอร์6นะครับ สายขาวต้องชอบอย่างนี้ครับผม ขาวเยอะหน่อยนี่ก็จะเป็น6หมายเลขนะครับที่ ผมจับคู่กันมานะครับผม6หมายเลขที่ผมจับคู่กันมาครับผมนี่ ไม้6ตัวนะครับผมไม้6ตัว ไม้6คู่ครับ1 2 3 4 5 6นะครับผมไม้6คู่นะครับก็ นี้ผมจะติดเบอร์ไว้นะครับป้องกันการสลับสับเปลี่ยนนะครับผมก็ติดเบอร์ไว้แล้วนะครับก็ ถ้า เพื่อนเพื่อนพี่น้องท่านใดสนใจก็สามารถ สอบถามผมมาได้นะครับทางเบอร์โทรนะครับ 0841774714 หรือทักมาที่เพจ 3T พี่น้องครับ เพจ Facebook นะครับ 3T พี่น้องเหมือนกับชื่อช่องครับแล้วก็หรือว่าช่องทาง LINE นะครับแอดไลน์ผมก็ได้ครับ tom.rider ครับผม Tom Rider tom.rider นะครับก็เป็น LINE ส่วนตัวครับสามารถติดต่อได้3ช่องทางเลยนะครับก็ หรือว่าจะคอมเมนต์มาใต้วิดีโอคลิปนี้ก็ได้ครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งผม จะใส่ ทั้งเบอร์โทร ทั้งชื่อเพจแล้วก็ ชื่อ ID Line นะครับของผมนะครับก็เผื่อท่านใดสะดวกทางไหนบางทีบางท่านเป็นสวครับก็ ทั้งเพจทั้ง LINE ไม่ค่อยสะดวกก็โทรมาก็ได้นะครับก็สามารถติดต่อกันได้ครับไม้ ไม่เล็กนะครับไม่เล็กนะครับผม ดูมือนะครับผมดูมือนะครับผม ไม่เล็กนะครับผมไม่เล็กครับผมไม้ไม่เล็กนะครับผม ปึ๊บ นี่นะครับผมสูงอยู่นะครับผม ไม่เล็กครับผมยังกังวลเลยครับว่าที่ผมรับปากเพื่อนๆไปนะครับว่า2ต้น ส่งฟรีเนี่ยราคา900เนี่ย ไอ้ต้นเนี่ยผมจะใส่กล่องได้หรือเปล่าเนี่ย ปัญหาชีวิตเกิดนะครับผมปัญหาชีวิตเกิดใส่ตะกร้ายังจะไหวหรือเปล่าครับตะกร้านี่โดนค่าทั้งตะกร้าทั้งค่าส่งบานเลยนะครับอ่วมอรไทยเลยนะครับผม คิดถูกคิดผิดเนี่ย2ต้น900ไม่เป็นไรครับสำหรับ คำขอโทษนะครับบางท่านดูคลิปวิดีโอบอนกระดาษด่างขาวผมไปชุดที่ก่อนมันไม่พร้อมครับผมเอาไม้อยู่ในตู้อบนานครับแล้ว เวลาเอาออกมาปุ๊บ ยังไม่เล่นแดดเลยครับวางข้างนอกแต่ช่วงนั้นอากาศร้อนจัดก่อนฝนจะตกนะครับใบห่อใบเหี่ยวเลยครับ มันไม่พร้อมอะไรที่ไม่พร้อมผมก็ไม่ส่งครับขี้เกียจมีปัญหาแล้วก็ เพื่อนได้ไปก็รู้สึกว่าไม่สบายใจดังนั้นผมขออนุญาต เอาไม้ชุดที่สมบูรณ์นะครับก็มาแบ่งปันเพื่อนๆแล้วกันนะครับถ้าไม้ไม่สมบูรณ์ผม ขอเก็บไว้เลี้ยงคนเดียวนะครับผมเพราะว่าไม่งั้น เอาไปแล้วมันไม่ดีมันลำบากใจนะครับ เดี๋ยวจะมีปัญหากันภายหลังครับผมขออนุญาตเอาไม้ที่คิดว่าสมบูรณ์แข็งแรงดีนะครับส่งต่อให้เพื่อนๆได้นะครับแล้วราคาก็ ไม่ได้ถูกจนเกินไป ไม่ได้แพงจนเกินไป ผมคิดว่าราคา สมเหตุสมผลกับความสวยเขานะครับผมนี่ สมเหตุสมผลกับความสวยนะครับ ก็ บางท่านบอกว่ามีราคาถูกแต่บางทีท่านต้องไปคิดบวกอีกนะครับ 80 บวก 20 นะครับ 2 ต้นก็คือ 100 บาทนะครับ โดนแน่ๆ 100 บาทนะครับผมขั้นต่ำนะครับ ถ้าไปเจอส่งตะกร้าก็ขั้นต่ำก็ 150 นะครับผม เนี่ยคือปัญหานะครับ ดังนั้นก็คือ วันนี้ผมก็มาแบ่งปันเพื่อนๆตามเอาเนี้ยครับสภาพตามที่เห็นเลยนะครับ เขาอาจจะมี ริ้วรอยนิดหน่อยนะครับผมบางอันมีริ้วรอยนิดหน่อย ถือว่าไม่ใช่สาระสำคัญของบอนกระดาษด่างขาว เพราะว่า เดี๋ยวเขาก็เปิดใบใหม่แล้วเขาก็ สวยงามขึ้นมาได้ เพราะว่าที่สำคัญเราต้องดูความสมบูรณ์ต้นกับลายนะครับ ในเบื้องต้นนะครับ ในคอกเดียวกันเนี่ยในแม่พันธุ์เดียวกันเนี่ย ถ้าลายมันมีอย่างเงี้ยออกมานะครับ ต่อให้ไอ้นี้เป็นนิดหน่อยอย่างเงี้ยนิดหน่อยเดี๋ยวเขาจะเวียนลายครับบอนกระดาษเขาจะเวียนลายนะครับเขาจะเวียนลายกลับมาก็จะเป็นลายสวยๆที่ออกมาได้ครับ อย่างเงี้ย เดี๋ยวเขาเวียนลายเองนะครับ แต่ถามว่า เมื่อไรมันจะเวียนผมก็ตอบไม่ได้ครับ เพราะบางต้นผมเลี้ยงนะครับ เกิดใหม่ๆเนี่ยสวยขั้นเทพครับ เลี้ยงไปเลี้ยงมา เป็นด่างน้อยซะงั้นนะครับ แต่ว่าโตใหญ่เบ้อเร่อเลยครับ อันนี้ก็แล้วแต่เขาด้วยนะครับ แต่ส่วนใหญ่นะครับ เกือบ 100% เลยนะครับ ก็เขาจะเวียนลายมาหาลายสวยนะครับผมปกติแล้วก็จะเปลี่ยนมาลายนี้ แล้วก็เป็นลายฮาร์ฟครึ่งๆ แล้วก็ไปขาวเยอะๆกว่านี้อีกนะครับ ติดเขียวนิดเดียวแล้วก็วนกลับมาเป็นอย่างเงี้ยสวยๆเงี้ย คือไม่ได้ว่าวนแค่ใบเดียวนะครับ ก็จะเป็น3 ถึง 4 ใบ 1 ลายเงี้ยจะวนออกเงี้ย3 ถึง 4 ใบออกแล้วก็เวียน มาเป็นเงี้ย3-4 ใบ มาเป็นอย่างเงี้ย3-4 ใบอะไรเงี้ยจะเวียนไปเรื่อยๆครับแล้วก็วนกลับมาลายเดิม ถามว่า มันเป๊ะไหมทุกต้นไม่เป๊ะครับไม้ด่างคือการ ความสนุกในการลุ้นใบนะครับผมไม้ด่างความสนุกในการลุ้นใบบอนกระดาษด่างขาวเช่นกันก็มีความสนุกให้ทุกท่านได้ลุ้นครับว่ามันจะออกมาสวยแบบนี้ตลอดได้ไหม แล้วจะได้เมื่อไหร่ เราต้องลองเลี้ยงดูเองนะครับ วันนี้ผมน้องทอมแห่งช่อง3ที่พี่น้องก็ขอ กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ ช่วงมืดๆดึกๆค่ำคืน ฝนอาจจะตกโปรดรักษาสุขภาพกันด้วย วันนี้ ดึกแล้วแต่ผมหิวข้าวขออนุญาตไปหาข้าวกินก่อนนะครับ วันนี้ไปแล้วจริงๆ สวัสดีครับผม